สวัสดีครับ คือ ผมไม่รู้จะพูดอะไรครับคือเข้าใจไหมผมไม่ได้พากย์เกมมานานมากครับ แล้วพอผมมาเริ่มอัดเกมแบบเนี้ย มันเหมือนกับผมย้อนเวลากลับไปสมัยตอนที่ผมยังอ้อเออเอออยู่อะที่แบบสวัสดีครับ แล้วผมก็ไม่รู้ว่าผมจะพูดอะไรต่อเอาเป็นว่าไปเล่นเกมกันครับผม นี่นะครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่กัน เอา What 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 ทุกคน ทุกคน โอ้ตกใจหมด นึกว่าเกิดคนเดียว เอาละครับทุกคนนี้อยู่กันในแมปสตาลินกราดนะครับผม ตอนนี้เราอยู่กันในรถถัง T-54 โซเวียต medium tank นะครับ เป็นรถถังที่ใช้กันในยุคสงครามเย็นนะครับน้องๆเป็น main battle tank ของโซเวียตในยุคนั้นเลยนะครับ แล้วก็ มีอีกหลายรุ่นต่อๆกันมานะครับผม เป็นไง ดูฉลาดขึ้นไหมไอ้ ไม่ได้พากย์เกมบ่อยนี่รู้สึกกวนตีนขึ้นเยอะเลยนะพูดตรงๆเลย เอาละครับ ตอนนี้นะจุด B มีประเด็นนะจังหวะนี้ เราจะเข้าไป สมทบกับเขานะฮะ โอ้ นายเป็นใครน่ะ รถอะไรไม่รู้แต่ท่าทางน่าจะ นี่เราอยู่กับใครเนี่ยอ๋อเฮ้ยอเมริกา มึงไปอยู่เยอรมันเฉย ฮัลโหล เฮ้ยไอ้กันเฮ้ย ไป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  เดี๋ยวพี่ได้เอง ไม่ต้องห่วงเราแคปก่อน เฮ้ยเสียงรถใครอะอยู่ด้านซ้ายฉันเนี่ย นายเป็นใครอะฮะ ใช่เพื่อนใช่เพื่อน เพื่อนเพื่อนฉันรู้ฉันรู้ฉันรู้ฉันได้ยินเสียง ฉันได้ยินเสียงประเด็นคือเสียงมันเหมือนรถพุ่มเกราะมากเลย นายเป็นใครอะเพื่อน อ๋อ โป้งเขาให้นี่ไง M551 เดี๋ยวนะเพื่อน ฉันได้ยินเสียงเหมือนรถถังอยู่ด้านขวาฉันตอนนี้นั่นไงฉันเจอแล้ว รถจีน หันป้อมเร็ว อุ้ยหันช้าจังเลย พังไหมเพื่อน เอ้าซ้ำให้ครับผม nice ฝีมือยังไม่ตกเว้ยเอาวะ เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นใจเย็น นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไง เฮ้ยเพื่อน เฮ้ยโย
Hey yo, what the fuck?
ไอ้โยโอ้เลี่ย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 อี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  อย่ายิงเพื่อนอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงฉันอย่ายิง อย่ายิงฉัน ปล่อยฉันไป โป้งเขาให้สัตว์ ตูม ไม่เหลือซากเลยครับโซเวียตแพ้ลูกฮีทครับ
ฮ่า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  ศพดับดาฟักยูให้
นี่เราเข้ามากลางเกมหรือเปล่าหรือเขาเพิ่งเริ่มกันเนี่ย เอ้ยเพื่อน ฮัลโหลรถนายเท่จังโอ้คนไทยนี่หว่า สวัสดีฮะ สวัสดีฮะ สวัสดีครับ คุณเห็นเป้าหมายใครบ้างไหมครับแถวนี้ คุณเจอใครไหมครับไม่มีครับ รถคันนี้นี่คือแบบว่าผมเจอมันบ่อยมากใน AA คันนี้เนี่ยมันเป็น AA สหรัฐที่โหดมากผมบอกเลยคือเครื่องบินขึ้นทีนี่คือแบบมันยิงสอยได้ง่ายมากไอ้คันเนี้ย ที่เขาเล่นอยู่เนี่ย โหดสัตว์นะผมบอกเลยโหดจริง โหดเทอยากได้มากไง โอ้ยกำลังเครื่องอะไรกันครับนี่โอ้ย เฮ้ย ขึ้นไปโอ้ยโอ้ยกระจอกมากเลย <laughs> กำลังเครื่องโคตรกระจอกเลยให้ตายเลย คิดถูกคิดผิดไม่ได้โผล่มาเนี่ย โอ้จีสัส โอ้จีสัสเอ้ย ไอ้เจ้าอาสามาจิโก้ ลอยแล้วเราฮะ นายคิดเหมือนฉันใช่ไหมเพื่อน ใช่แล้วเรามีเป้าหมายคนเดียวกันนั่นแหละ โอ้ย โอ้ยปิงปิง เฮ้ยใจเย็นเฮ้ย ไอโย what's up bro เฮ้ยยิงใครไว้เมื่อกี้เราอะฮะ ไอตัวแสบ เฮ้ย โว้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  เริ่มบุกมาแล้วจังหวะนี้เฮ้ยมันบุกได้เข้าฐานเรา แกไม่มีสิทธิ์ มาเข้าฐานของฉัน โอ้ย อยู่ข้างหน้าเราตัวหนึ่งฮะ นี่ สปอตไม่ใช่แค่ตัวเดียว แต่มีถึงสอง ป้อมเลยอะ ตูมก็ให้หนึ่ง โอ้มันเห็นเขาว้าว ว้าว ตูมก็ให้เนี่ย loader พังไปดิ loader ผมได้ยินมันมีใครอยู่ตรงนี้คนหนึ่ง มันมีรถ อยู่ตรงนี้คนหนึ่งโอ้ โอ้ โอ้โดนแวมไพร์ดูดเลือดโอ้ เจ็บจังเลย เลี่ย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  เครื่องบินมันยิงผมได้นะผมแอบก่อนดีกว่า ไม่ได้นะ อันตรายอะ อย่าให้มันเห็นผมอะ ไปไกลๆนั่นแหละ สอยไม่ได้ดิเพื่อน มันจะบินอ้อมกลับมาโตก่อนแป๊บนึง อย่านะอย่านะอย่านะ แอบก่อนแอบก่อน ออกไปตอนนี้ตายหาแน่นอนนะ ไม่เห็นนะไม่เห็นนะบินผ่านไปนั่นแหละไม่มีอะไร โอเค แล้วเราก็แอบ อีกมุมหนึ่ง ไม่เห็นนะไม่เห็นนะ ไม่มีนะไม่มีใครไม่มีใคร หวังว่าเขาคงไม่เห็นเรา ใช่ไหม ไม่เห็นนะ เฮ้ยไม่เห็น เอาละ ไม่เห็นนะไม่เห็นนะเฮ้ยมันไดกลับมา เฮ้ย โอ้ยมันมีคนอยู่แถวนี้แป๊บนึงแป๊บนึง ใจเย็นเพื่อน ใจเย็นใจเย็น อะไรแม่โดนฆ่าไปแดกไอ้เต็มตายแล้ว เฮ้ย T54 T54 รู้แล้ว นี่ไง1 2 3 Engine Transmission โดนหัวกระบาลมัน เกพัดรอดิ รอได้ป่ะสวย สวย มาเครื่องบินแม่งทำหน้าที่ได้เจ๋งมากเลยนะทีมเรา จังหวะนี้แหละ จังหวะที่มันไม่มีใครดีแหละ ได้เวลา ซิ่ง เฮ้ยมันยังอยู่นะ KV2 นี่แน่ ชิบหาย เกือบนึกว่าเป็นซาก ไม่ใช่นะฮะ ไม่ใช่ซาก เพื่อนเห็นคนนะเพื่อนเห็น เพื่อนเห็นครับ เพื่อนเห็นใคร โป้ง ตาย แม่งทัพอากาศแม่งเล่นดีมากเลยผมชอบมากเลย เล่นกันเป็นทีมแบบนี้แหละ คอยช่วย support นี่แหละ เล่นเป็นทีม เนี่ยทีมดีผมบอกเลย เนี่ยเห็นไหม ว้า จำไว้นะเล่นกันแบบนี้นะ T5A1 สจวตมึงมาเล่นกับเขาด้วยเนี่ย โอ้โหไม่ธรรมดา เฮ้ยชิปหายแล้ว ชิปหายมันไปบีวะครับ BT5 จริงเหรอ BT5 BT5 พวกเครื่องบินก็จัดการได้มั้ง มันก็บางอ่ะ เออนั่นแหละยิงได้อยู่แล้ว เป็นไงเป็นไงเลี่ยเลี่ยเลี่ยโอ้โห เอาว่ะ BT5 ก็มา Only one enemy เฮ้ยหนึ่งคนก็จะเพิ่งดูถูกมันด้วยน่าจะ พลิกเกมก็ได้ใครจะรู้ อ๋อมันเป็น AA ครับ มันเป็น AA มันเป็น AA อ่าฮะ มันเป็นคันนี้ด้วยนะโอเค ไงเพื่อน หมดกันหรือยัง หมดกันหรือยังเฮ้ย มันยังเกินอีกเหรอโอ้โหมึง backup เยอะนะ เฮ้ยก็ยังไม่ยอมแพ้ เอาวะ ไปไปไป เป็นล่อกัน เป็นล่อมันกันเลย อ๋อมันเป็นเครื่องบิน เป็นเครื่องบินเป็นเครื่องบิน โอเคมันเป็นเครื่องบิน เกพาดน่าจะจัดการได้ เครื่องบินใบพัดนี่หว่า เออ ตูมโอ้โห เก่งชิบหาย easy easy ผมว่าน่าจะหมดแล้วแหละจังหวะนี้ ใช่ไหม เออหมดแล้ว ว้าว หมดแล้วหมดแล้วชนะครับ ไม่อยากจะเชื่อ จี้สุด เนี่ย ดูไว้เป็นตัวอย่างฮะเล่นให้ได้อย่างนี้ครับผมจำไว้นะทุกคนเล่นให้ได้แบบนี้ฮะ แบบนี้อีกแล้วเนี่ย เบื่อยังไงแบบนี้ให้ตายเลย ไอ้พวกถัง sniper มันเยอะไอ้ง่วง เช็ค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 เคลียร์เคลียร์ อยู่ข้างบนนั่นกันสินะ นั่นไงนั่นไงยิงกันลงมาแล้วยิงกันลงมาแล้วจังหวะนี้ นี่อะไรเนี่ยยิงถึงไหมเนี่ย เฮ้ยน่าจะถึงอยู่นะโป้งก็ให้อ่ะโดนอยู่เอาใครไม่รู้มีกระโปรงอย่างงี้รถอังกฤษแน่นอนติดกระโปรงอย่างงี้ หนึ่งสองสาม มันหนีไปละ มันไม่อยู่ที่เดิมไหมมันคงไม่อยู่ที่เดิมไม่โง่แล้ว <laughs> รู้ทั้งรู้นะว่าที่ต่ำเนี่ยมัน ไม่ค่อยได้เปรียบศัตรูสักเท่าไหร่แต่ก็ อยากจะยิงอะทำไมอะครับ <laughs> ทำไมอะครับ เฮ้ยเดี๋ยวนั้นเราอยู่กับใครเนี่ย เราไม่ได้อยู่กับอเมริกานี่นะเสียงรถวิดวิดเมื่อกี้นี่มันใครกัน ฉันว่าไม่น่าใช่นะเสียงรถวิดวิดแบบนี้เนี่ย ว่าไงเพื่อน ต้องการความช่วยไอ้สัตว์เอ้ยโทษทีเพื่อนโทษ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  โทษโทษโทษ ฉันขอโทษฉันช่วยนายไม่ได้ ฉันขอโทษ มันมาผมละโอ้ จีสัส ไอ้เหี้ย เร็วๆดิโว้ยเพื่อน ไม่มีใครมาช่วยกูเลย ปืนก็ยังซ่อมไม่เสร็จ ลาก่อนโลก การที่พวกมันเข้ามาได้ขนาดนี้แปลว่าทีมเราเปราะบางมากๆนะ ถามว่าทำไมผมถึงไม่เกิดคันนี้เหรอขี้เกียจนะเดี๋ยวเกิดไปแม่งก็ตายครับ <laughs> ไม่เหลือหรอกฮะ ไม่ต้องห่วงฮะ ว้าวว้าววูวู มันมีฮอยบนหัวแล้วนี่วะใช่ไหมใช่ ว้าวว้าวเก็บมาเลยเพื่อน สุดยอดโอ้ โหว้าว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  ว้าว แป๊บนะเพื่อน นายเห็นเหมือนฉันไหมเพื่อน โป้งเข้าให้นี่ไง gunner เอา gunner มันพัง เออนั่นแหละ ดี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  มันทำอะไรรู้ไหม มันกด J ค้างครับ <laughs> ว้าว ดับไฟ สุดยอดสุดยอด สุดยอดเลยวัยรุ่น โอ้โหนี่ครับกินเรียบครับกินลุมกินโต๊ะจีนครับโอ้โหไม่เหลือครับจังหวะนี้ นะช็อตกีฬามันๆนะจังหวะนี้เอ้าหวัดดีครับไอ้เหี้ยมาครับ ว้าวทุกคนดูดูดู ว้าวนินจาโชเล่ว้าว ว้าวว้าว อะไรกันครับนี่ ว้าวว้าวว้าว มองไม่เห็นอะไรเลย ว้าวทุกคน ว้าว ว้าว เอาเป็นว่าจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม